สวัสดีค่ะ นี่คือ DCT Digital Future นะคะ อย่างที่เขาบอกแล้วค่ะว่าการลงทุนในคนเนี่ยคือการลงทุนที่ดีที่สุดที่มีมูลค่าที่สุดนะคะ เพราะว่าคนสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะ และถ้าโจทย์ของประเทศไทยคือการปฏิวัติระบบดิจิทัลของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แล้วก็ดังนั้นเราจำเป็นต้องมาดูตัวชี้วัดระดับทักษะความสามารถของคนไทยว่าอยู่ตรงจุดไหนแล้วค่ะซึ่งหน่วยงานอย่าง ไอ เอ็ม ดี ก็เข้ามาวัดทักษะความสามารถด้านดิจิทัลของคนไทย โดยดูจาก Talent หรือว่าคุณภาพของคนเราอยู่ในอันดับที่ สามสิบหก ส่วนด้านคุณภาพและการพัฒนาคนเราอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบห้า ค่ะ และถ้าเกิดว่าเรามาดูการจัดอันดับความสามารถด้านภาษาอังกฤษโดยสถาบัน Education First หรือว่า อี เอฟ นะคะ ผลปรากฏว่าเราอยู่ในอันดับที่ แปดสิบเก้า จากทั้งหมด หนึ่งร้อย ประเทศค่ะ ซึ่งตัวเลขตรงนี้นะคะบอกว่าเรากำลังอยู่ในวิกฤตค่ะนอกจากนั้นยังมีตัวเลขนะคะที่ระบุเอาไว้ว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยนั้นใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นค่ะ ในขณะที่ประเทศอื่นๆชั้นนำของโลกมีเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และในส่วนของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ในประเทศไทยเรามีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากตัวเลขและตัวชี้วัดเหล่านี้แล้วค่ะ เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าเรามีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องพัฒนาศักยภาพของคนค่ะ
สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นอันดับต้นๆ เราได้ตั้งเป้าไว้ว่าในปีพศสองพันยี่สิบห้า เราจะพัฒนาบุคลากรทางด้านดิจิทัล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป จะต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็น มีทักษะทางด้านดิจิทัล และใช้คอมพิวเตอร์เป็น เราได้ตั้งเป้าไว้ว่า ภายในปีนี้สภาดิจิทัลจะพัฒนาทักษะดิจิทัลของคนไทยให้ได้ หนึ่ง ล้านคน สภาดิจิทัลเองได้จัดโครงการ DCT Digital U ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ เราได้จับมือกับพันธมิตรระดับโลก และสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อยกระดับทักษะทางด้านดิจิทัล เรามีหลักสูตรตั้งแต่ระดับพื้นฐาน จนถึงระดับ advance รวมถึงมีการให้ใบประกาศเพื่อใช้ในการสมัครงาน รวมถึงในอนาคตเราสามารถที่จะ match งานให้เหมาะกับความต้องการของตลาดได้อีกด้วยค่ะ การที่ประเทศไทยจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากฐานราก สู่อุตสาหกรรมใหม่ หรือเราเรียกว่า S-curve มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องผลักดันทักษะทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยี ซึ่งดิฉันคิดว่าเรารอไม่ได้ค่ะ เราต้องเร่งผลักดันกันตั้งแต่วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางสภาดิจิทัลด้วยนะคะ ที่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วก็เข้ามาพัฒนาอย่างจริงจัง เพราะทรัพยากรมนุษย์คือต้นทุนที่มีค่าที่สุดในการพัฒนาและยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางด้านดิจิทัลของประเทศไทยให้ทัดเทียมในเวทีโลกค่ะ
สภาดิจิทัล ร่วมสร้างเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลเพื่อคนไทย